สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านนิฟสตาพูลวิลล่า บ้านพูลวิลล่าสร้างใหม่พร้อมกับสระว่ายน้ำและสไลเดอร์เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านเขาก็จะมีสระว่ายน้ำขนาด สามจุดห้าคูณห้า เมตร นี่นะครับ ถ้าใครที่ชอบเล่นสไลเดอร์ สไลเดอร์เขายาวถึง สาม เมตร สูงประมาณ สอง ชั้น น้องๆ หนูๆ ก็คือสามารถเล่นได้เลย เพราะว่าเขามีเสื้อชูชีพให้ด้วย พร้อมกับห่วงยางแฟนซีบ้านหลังนี้ก็มีให้เยอะมากครับ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นโต๊ะกับข้าว เป็นโต๊ะหินอ่อนนะครับ มีถ้วยจานชามให้เลย สามารถนั่งได้ประมาณ สิบสอง คนเลยครับทุกคน สามารถนั่งกินข้าวหน้าบ้านได้เลยครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นโต๊ะพูล three in one เลย เขามีทั้งโต๊ะพูลแล้วก็โต๊ะปิงปอง แล้วก็โต๊ะแอร์ฮอกกี้ สามารถเล่นได้ถึงสามอย่างเลย ถัดมาข้างๆกันก็จะมีเป็นโซนปิ้งย่างให้ ถ้าอยากกินพวกทะเลซีฟู้ดก็สามารถมาปิ้งย่างได้เลย พร้อมกับโต๊ะนั่งเล่นไม้หินอ่อนตรงนี้เขาก็มีมุมนั่งเล่นให้อีกด้วย สามารถมานั่งเล่นถ่ายรูปก็ได้ ต่อไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในบ้านกันดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องนั่งเล่นนะทุกคน เปิดเข้ามาในตัวบ้านอันดับแรกก็คือห้องนั่งเล่นเลย และในห้องนั่งเล่นเขาก็มีทีวีให้จอใหญ่มาก พร้อมกับตัวคาราโอเกะ นี่เขามีไมค์ให้ทั้งสองอันเลย แล้วก็ คาราโอเกะที่บ้านหลังนี้ไม่ต้องไม่ต้องเปิดใน YouTube นะทุกคน เพราะว่าเขามีเป็นหนังสือเพลงให้เลยนี่ สามารถคีย์หมายเลขแล้วก็เลือกเพลงได้เลยครับ เขามีโซฟาให้ด้วยเป็นสไตล์แบบ luxury พร้อมกับไฟสวยมาก ตกแต่งผนังแบบรูปแบบมีรูปมีกระจกให้มีเพชรก็คือ luxu สุดๆ โซฟาก็คือดีมากใหญ่ทุกคน ห้องนั่งเล่นก็คือกว้างมากๆเลย เขามีโซฟาให้อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดินมาตรงนี้ ขวามือของห้องนั่งเล่นก็จะเป็นเป็นมุมนั่งเล่นนะครับ ก็คือมี สามารถมานั่งกินขนมนั่งเล่นนั่งทำงานได้ ด้านหลังเราก็จะเป็นโซนของห้องครัวมาดูกัน นี่ห้องครัวก็คือใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกคน มีอ่างล้างจาน มี ตู้เก็บอุปกรณ์จานชามนี้เขามีถ้วยจานให้เยอะมาก แล้วก็มีทั้งไมโครเวฟหม้อหุงข้าว แล้วก็ตัวกาน้ำร้อน เตาแก๊สก็มีให้สองตัวพร้อมกับ ที่ระบายอากาศ เออ แล้วมีห้องน้ำส่วนกลางที่อยู่ติดกับห้องครัวด้วยนะทุกคน ห้องน้ำก็คือใหญ่มากทุกคน แล้วก็มีตัวนี่เขาแยกโซนเปียกโซนแห้ง ก็คือสามารถอาบน้ำห้องนี้ได้เลย มี rain shower ฝักบัว เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ ตอนนี้มีสบู่เหลว แชมพูครีมนวดก็มีให้ นี่ก็เป็นห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ก็คืออยู่หลังทีวีเลยเป็นห้อง Master Bedroom ด้านในห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนมีเตียงห้าฟุตให้ถึงสองเตียง ห้องก็คือใหญ่มากและแอร์ก็คือเย็นฉ่ำ แล้วก็ที่พิเศษเลยสามารถมองออกไปเห็นวิวสระน้ำได้ ก็คือเขามีกระจกให้แบบนี้เลย นี่นะครับตัวเตียงนอนหัวเตียงก็คือเป็นผ้ากำมะหยี่ก็คือมีความสีทองแบบ luxury มากตกแต่งด้วยรูปภาพ แล้วก็มีโคมไฟพระจันทร์ และในห้องเขาก็ยังมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เลยทุกคน สามารถเปิดปิดไฟกระจกได้ อ่าสามารถแต่งหน้าคือปรับแสงไฟได้เลย น่ารักมาก ห้องน้ำก็คือใหญ่มากก็คือมีกระจกบานใหญ่ๆเลย มีอ่างล้างมือ เขายังมีแก้วน้ำสำหรับแปรงฟันให้ด้วยทุกคน มีให้ถึงสี่แก้ว แยกโซนเปียกโซนแห้งมีสบู่แชมพูครีมนวดให้เหมือนกัน แล้วก็มี rain shower ฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วย นี่เราถึงห้องนอนที่สองกันแล้วครับ ห้องนี้ก็เป็นห้องเตียงห้าฟุตเหมือนกัน มีให้ถึงสองเตียงเลย ห้องนี้ก็คือตกแต่งสไตล์คล้ายๆกันเลยทุกคนก็คือมีความแบบผ้ากำมะหยี่สีทอง ตกแต่งผนังด้วยรูปภาพ ในห้องนี้ก็จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเหมือนกัน สามารถมานั่งแต่งหน้าได้ มีกระจกให้แล้วก็ สามารถแขวนเสื้อแขวนกระเป๋าได้เลยทุกคน คือมันหรูหรามากห้องนี้ก็คือแบบสวยมากดูดิเตียงคือใหญ่มากตรงนี้เราชอบตรงนี้มากเลยคือมันใหญ่มาก อันนี้เขาจะเป็นเตียงขนาดหกฟุตนะทุกคนแล้วก็มีน้องตุ๊กตานี้ให้ด้วยน้องแมวน่ารักมาก นี่ตรงปลายเตียงเขามีโซฟาปลายเตียงให้แบบนี้เลย สามารถนั่งเล่นนอนเล่นได้ แล้วห้องนี้พิเศษเลยเขามีตัวกระจกเต็มตัวให้ด้วย สามารถแบบแต่อยากแต่งตัวใส่เสื้อผ้าคือกระจกคือแบบดีมาก นี่ที่มีให้เหมือนกันทุกห้องเลยก็คือโต๊ะแป้งนะทุกคนโต๊ะแต่งหน้า ห้องนี้ก็สามารถเปิดปิดไฟปรับแสงได้เหมือนกัน ห้องนี้เขาก็มีห้องน้ำให้ในตัวเหมือนกันนี่เข้ามาดูเลย ห้องน้ำก็คือเหมือนกันเลยทุกคนที่พิเศษกว่าห้องอื่นก็คือเขามีไดร์เป่าผมให้ด้วย ตรงนี้ก็คือมีเหมือนกันเหมือนห้องน้ำที่แล้วเลยคือมีเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower ฝักบัวแล้วก็ ครีมอาบน้ำสบู่ต่างๆให้ ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรมด้านนอกกันว่ามีอะไรบ้าง ไป นี่นะครับสำหรับบ้านวิสต้าพูลวิลล่าบ้านขนาดสามห้องนอนสามห้องน้ำเป็นบ้านสร้างใหม่เลยมาพร้อมกับสระว่ายน้ำและสไลเดอร์ก็คือใครที่มีลูกหลานก็คือสามารถเล่นได้เลยเพราะเขามีเสื้อชูชีพให้ด้วยกิจกรรมด้านนอกเล่นน้ำแล้วก็ยังมีตัวฟังก์ชันของโต๊ะพูลที่เป็นโต๊ะแบบ three in one นะครับก็คือเป็นโต๊ะพูลโต๊ะปิงปองแล้วก็ตัวแอร์ฮอกกี้ให้เล่นด้วยหรือสำหรับใครที่ชอบกินปิ้งย่างเนี่ยเขาก็ยังมีเตาปิ้งย่างด้านนอกให้ถึงสองเตาเลย
อ่าแล้วก็
พร้อมกับถังน้ำแข็งสามารถแช่อาหารทะเลได้ด้วย ห้องนั่งเล่นเขาก็มีโซฟาให้เยอะมากแล้วก็มีตัวทีวีคาราโอเกะคาราโอเกะเขาก็คือมีสมุดหนังสือเอ้ยมีหนังสือเพลงให้ด้วยคือสามารถคีย์เลขแล้วก็ร้องคาราโอเกะได้เลย ครับในส่วนของห้องนอนนะครับบ้านหลังนี้เขามีให้สามห้องนอนเลยมีห้องน้ำให้ในตัวสองห้องแล้วก็อีกหนึ่งห้องเป็นห้องน้ำส่วนกลางนะครับในตัวห้องก็คือเตียงใหญ่ๆเลยตกแต่งสไตล์ luxury มาก ในส่วนของห้องครัวนะครับเขามีอุปกรณ์ให้ครบครันเลยห้องครัวใหญ่ มีทั้งเตาแก๊สมีตู้เย็นมีไมโครเวฟแล้วก็อุปกรณ์ทำกับข้าวเบื้องต้นนะครับสามารถรังสรรค์อาหารได้หลายรูปแบบเลย สำหรับใครที่กำลังตามหาหรือสนใจบ้านพูลวิลล่าเปิดใหม่นะครับคือบ้านหลังนี้ราคาแค่ไม่เกินคนละหกแบงค์แดงเริ่มต้นพักได้ถึงสิบท่านเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องทาง TikTok Facebook แล้วก็ YouTube สำหรับใครที่สนใจจองสามารถติดต่อเข้ามาช่องทาง แอดไลน์ได้เลยนะครับก็คือ แอท พูลวิลล่าเติม S ต่อไปพี่โน่จะพาไปดูบ้านหลังไหนเดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับบ๊ายบาย